สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีคนใจบุญ มอบอาหารแมวให้ผมครับ ขอบคุณมากครับสำหรับอาหารแมวครับ ผมจะได้ให้ทุกตัวเลยครับ โอเคครับ ผมจะเริ่มให้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แมวรออยู่แล้วนะครับ กินเลย กินเลย ขอบคุณเขาด้วยนะ เขามอบให้อาหารให้ ขอบคุณเขาด้วย กินให้อร่อยเลย เดี๋ยวผมจะพาไปให้อีกหลายๆ ตัวเลยนะครับ นี่ครับทุกคน มาดูกันครับ ให้น้องๆ กันครับ น้องดำบาดเจ็บอยู่นะครับ ไม่รู้โดนอะไร เป็นแผลที่ขาเลยครับ ไม่รู้โดนอะไร น้องส้มมา น้องส้มมา อันนี้ของน้องส้ม มา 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 ใส่อาหารก่อนนะ นี่ เห็นเลย ทั้งส้มทั้งดำ ขอบคุณครับสำหรับอาหารครับ นี่ครับ ขอบคุณคนใจบุญด้วยนะครับ ที่มอบอาหารให้แมว เราจะพาไปดูเด็กๆ อีกครับ มาครับ น้องๆ อีกนะครับ ให้น้องๆ กินเลยนะครับ น้องมีลูกตัวน้อยด้วยครับ เนี่ย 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 มา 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 มีคนใจบุญให้อาหาร มา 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 กินให้อร่อยเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับอาหารนะครับ ให้แมว ผมจะให้น้องทุกวันเลยครับ จนอาหารจนหมดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้โอเคก่อนนะครับ สวัสดีครับ